ทำข้อสอบไล่ผีกัน
อุ้ย
อุ้ย
จะต่อยให้ยับ
เจ้าก็แค่พวกฮอลโลส่วนข้าเนี่ยคือควินซี่
พาโน่มาทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงาน ถ้าไม่ทำงานแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงห้าล้าน sub
เนี่ยก็ไม่บอกให้คนดูไปกด subscribe ถึงห้าล้าน sub แบบนี้หมดทำความเคารพสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับนักเรียนหมดนั่งลง เฮ้ยขำอะไร ขำเพื่อน วันนี้เรามาแปลกกันหน่อยนะ เพราะปกติเราจะมาตอนเช้า แต่วันนี้เรามาในตอนกลางคืน
ก็รีบๆพูดก็รีบๆพูดเดี๋ยวลืมบท
ไป
โอเคอย่าไปรออาจารย์ดิไปฟังฟังฟัง
เราจะมาในธีมทำข้อสอบไล่ผีกัน
อุ้ย
แต่เราจะไม่เรียกผีว่าผี
เรียกว่าพี่ เรียกว่าอะไรครับอาจารย์โอเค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 ไม่รอแล้วโอเคเอาต่อต่อจ้ะ
เราจะเรียกผีว่าฮอลโล
อ่า
เราจะเรียกผีว่า
ฮอลโล
เราจะเรียกผีว่า
ฮอลโล
โอเคและเรามาในธีมของ Bleach
Eternal Soul ผมรู้เลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากเพราะทำมาจากแอนิเมะที่ผมชอบสุดๆเลยครับทุกคนนะที่สำคัญครับตอนนี้ครับเขาเปิดให้โหลดแล้วครับรีบไปโหลดนะครับทั้ง iOS และ Android ครับผมนะผมโหลดแล้วทุกคนอย่าลืมไปโหลดกันนะ
โหลดแล้วหมายถึงทุก
อาจารย์
เปิด
คนนะคะที่บ้านเนี่ยอย่าลืมไปโหลดกันนะคะ Bleach Eternal Soul ค่ะแล้วซึ่งใน Bleach เนี่ยทุกคนก็จะเป็นพระเอกอิจิโกะกับนางเอกลูเคียเนี่ยคอยไล่กำจัดตัว Hollow ไงใช่ป่ะเราก็เลยจะมากำจัดตัว Hollow ไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
ด่านที่หนึ่งนักเรียนจะต้องไปตามล่าหาอาวุธเพื่อปราบฮอลโลแต่กติกาก็คืออาจารย์อุราฮาร่าจะให้จับฉลากว่านักเรียนแต่ละคนจะได้ห้องอะไรเพื่อสุ่มเลือกห้องเข้าไปตามล่าหาอาวุธแต่จะมีเวลากำหนดห้านาทีถ้าใครหาอาวุธไม่ได้จะโดนทำโทษ อาวุธของนักเรียนแต่ละคนอิจิโกะ
ครับ
ดาบซันเกสึ
ครับ
ลูเคียอาวุธมีดหมอ อิชิดะ
ธนู
ควายธนู
มีดหมอว่าหนักและควายธนูหนักกว่า
ตั้งแต่มีดหมอเลย ไวยพจน์ ไม่แต่พื้น
อิโนอุเอะ ข้าวสารเสก
เดี๋ยวเสกให้สมหวังหน่อยได้ไหม
ซาโดะ เป็นหมัดนวม อีแอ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 แอ พร้อม นักเรียนพร้อมกันหรือยังฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาจับฉลากกันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมาเปิดทีละคน
ไอ้ไวยพจน์
พอ พอ มาอิจิโกะเป็นคนแรกที่
อิจิโกะนี่ อิจิโกะอยู่นี่อาจารย์อุราฮาร่าครับ
อิจิโกะ
เออ
คนแรกไปตามหาห้าทีจับเวลาไป
ห้องนี้ของจริงนะทุกคน ฮอลโลเยอะจริงด้วย ฮอลโล เฮ้ย น่ากลัวเกิน เฮ้ย ไหนวะดาบอยู่ไหนวะห้องก็ใหญ่เฮ้ย
ถ้าหมดเวลาโดนทำโทษนะ
เฮ้ย อยู่ไหนวะดาบดาบซันเกสึ เฮ้ย ผมกลัวทุกคนห้องนี้มีฮอลโลจริงด้วยไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อุ้ย อยู่ไหนวะ ไม่มีตัวช่วยเหรออาจารย์อุราฮาร่า เฮ้ย หลอดไฟหลอดไฟ อุ้ย เฮ้ยมันหายไม่เจออาจารย์อุราฮาร่า เฮ้ย เจอเจอแล้วฮอลโลฮอลโล ไอ้พวกฮอลโล บังไคไอ้ไอ้ไอ้บังไอ้ไอ้พวกฮอลโลไอ้ไอ้ไอ้ เอาแล้วนะตังเกสึบังไค หาเจอเว้ยทุกคนผมหาเจอผมหาเจอเว้ยทุกคน ยังไม่หมดเวลาใช่ไหมเฮ้ยตั้งหนึ่งนาทีผมเจอแล้วทุกคน
ฟุบ พลังเข้าสะเอ้ย มัน เฮ้ย เฮ้ย คน ทุกอย่างมันแปลกๆรีบหาข้าวสารดีกว่า ทุกคน เอาใจช่วยอินุเอะด้วยนะคะข้าวสารเหรอข้าวสาร ข้าวสารข้าวสารข้าวสารถุงข้าวสารถุงข้าวสารถุงข้าวสาร เฮ้ย ช่วยโน้ยหาหน่อยสิทุกคน ข้าวสารมันอยู่ไหน ไม่มีข้าวสารอยู่แถวนี้อ่ะ หาตรงไหนได้บ้างกระเช้าเหรอ กระเช้าเหรอ มีจำพอจะมีคำใบ้ไหมอะ เฮ้ยสีส้ม หรือว่ามันมีวะ ถ้ามันมี Hollow อยู่ในนั้นอะแต่ฉันขอปฏิเสธเจ้า Hollow ตัวนี้ฉันขอปฏิเสธแกอย่าออกมาอีกชึบ โอเคปฏิเสธแล้วไม่มีหรอมีแต่เสื้อผ้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ทุกคนอันนี้คือพลังข้าวสารเสกอิโนอุเอะเจอแล้วทุกคน นี่ครับ
เก่งมากยังไม่หมดเวลาเลย
ฮะ
เดี๋ยว อิโนเวะไปเอามาจากไหนอะ
บนบนหลังตู้เย็นไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
มันจะอยู่ในย่ามพระนะคะ
ย่ามพระเหรอ
หนูโกงอันนี้ไม่ใช่มันต้องอยู่ในย่ามพระหนูสอบตกค่ะ
มี เฮ้ย โอ้โหแล้วหนูแต่งหน้ามาเนี่ย
ไปค่ะไปรวมกลุ่มกับเพื่อน
อาจารย์อุราฮาร่า
ซาโดะ
ครับ
เจ้าจงไปตามหานวมให้เจอภายในเวลาห้านาที
ห้านาทีใช่ข้าทำได้
ไปได้
ห้องแรกเลย
หมดเวลา
หายังนั่นมาห้าวิอาจารย์ข้าได้เวลาห้านาทีห้องแรกฮะ พวกฮอลโลอุ้ย พวกฮอลโลแขนขวาข้านี่แห่งยักษ์ร้ายส่วนแขนซ้ายนี่ข้าแห่งจอมมารฮอลโลทำอะไรข้าไม่ได้หรอกห้องน้ำมีสามห้องไงข้าก็หาเจอมาห้องแรกเปิดไฟก่อนเลย ห้าไม่มี ไม่มี มี จานฮอลโลดุมากเลยอ่ะ
เวลาเดินต่อไปเรื่อยๆ
โอ้โห ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกห้องน้ำเสียห้ามใช้ฉันจะใช้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่มี
เหลือเวลาสามนาที
นวมข้าไปไหน เฮ้ยคงไม่มีแล้วล่ะรอบสอง รอบที่สี่คงไม่มี
เหนื่อยแล้ว
ขอโทษอาจารย์
เวลาเดิน
โอเค เฮ้ย
ไม่กลัวด้วย
แต่ผีด้วยเหรอเนี่ย
โอเค
เอ้าก็บอกอยู่ห้องน้ำอ่ะแล้วนวมข้าไปไหนอ่ะ
ซาโดะเหลือเวลาสองนาที
เฮ้ยนวมข้าไปไหน เฮ้ย เฮ้ยนี่ ข้าเจอนวมเลยทุกคน เน่ เพราะแขนขวาข้านี่แห่งยักษ์ร้ายและแขนซ้ายข้านี่ ให้กูพูดก่อนแขนขวาแห่งยักษ์ร้ายแขนซ้ายแห่งจอมมารนี่แหละข้ามีพลังเพิ่ม อย่าออกมากูต่อยแน่มึงลองแห่ออกมาอีกสิ เอามันมาก่อน
เจ้ายังมีเวลากลับ
ข้าจะเป่าฮอลโลเองอาจารย์ อาจารย์ข้าเป่ามันแล้ว ข้าข้าได้อาวุธมา
ไปคนต่อไป
โอเค
ข้าต้องหา ควายธนูให้เจอ โอ้ย ควายธนู ไม่ตกใจหรอก แกล้งข้าไม่ตกใจหรอกไอ้ไอ้พวกฮอลโล ไอ้พวกฮอลโล ข้าต้องหาควายธนูเมื่อกี้ข้าแค่เสียขวัญนิดหน่อยเจ้าก็แค่พวกฮอลโลส่วนข้าเนี่ยคือควินซี่
เจ้าก็แค่พวกฮอลโลส่วนข้านี่คือควินซี่ข้านี่คือผู้ชนะและส่วนผู้ชนะก็คือมีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตาย
ควายธนู กูเตะอะไรเนี่ย ข้าคือควินซี่ ข้าคือ ตกใจเลยสิ ควินซี่ ควายธนู ข้าหาไม่เจอ มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย ข้าคือควินซี่พวกเจ้ามันก็แค่ฮอลโล
หมดเวลาแล้วครับ เจอไหมครับ
เจอ
ควายธนู
ฮอลโล
ฮัลโหลมา มานี่เลยอิชิดะ ถอดแว่น หูเนี่ยอย่าเข้าเลยนะล้างยากเวลาเล่นกับเพื่อนนะจมูกเนี่ยล้างยาก ขับ ไป ดูเคลียร์เจ้าจงไปตามหามีดหมอให้เจอภายในห้านาที
โอเคอาจารย์ทุกคนมันน่ากลัวมาก อะไรเรา ใครวะนี่เอ๊ะเดี๋ยวนะ ว้ายว้าย อะไรอ่ะ ดาบปะ ฮัลโหล มีดหมอ มีดหมอของข้า อยู่ไหนนะ อะไรล่ะอะไรล่ะ มีดหมอของข้า อันนี้หรือเปล่าอะไรล่ะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคล็อกขนาดนี้ข้าก็สบายใจเลยทุกคน โอเค ข้าจะเข้าไปข้างในได้ไหมนะ ไอ้บอกใครอะไรล่ะเดี๋ยว ใครอะ แย่แล้วห้องมันรกมากค่ะแล้วประเด็นก็คือเราจะหายังไงให้เจอวะ มีดหมอก็อันกระติดหนึ่ง อุ้ยแถวนี้ แถวนี้ ต้องมีอะไรสักอย่าง อุ้ยมีอีกไหมอะ อะไรอะมีดอันนี้ กรรไกรตัดเล็บเหรอ ไม่มีทุกคนมันอยู่ตรงไหนฮัลโหล อุ้ยแย่แล้ว มีคนจับขาไม่ใช่คนมันคือฮอลโล
ลูเคลียร์เหลือเวลาอีกสองนาที เจ้าต้องฆ่าฮอลโลให้ได้
ไม่มีทางจะหายังไงเจอ อันนี้เปล่า ใช่หรือเปล่านะ ทุกคนเราเจออาวุธต้องสงสัยค่ะเราคิดว่ามันน่าจะใช่นะเพราะว่ามันน่าจะคล้ายมีดหมอสุดแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ใช่อันนี้เปล่า
ใช่
โอเค ไอพวกฮอลโลต้องเจอนี่บังไคจงเยือกแข็งฮักกาโนะโทงาเมะ เป็นไงได้มาแล้วดาบขาวไอ้พวกฮอลโลบังไคบังไคบังไค บังไคไปไหนอะบังไค มา มาเล่นกับข้าบังไคไอตัวเล็กอยู่ไหนบังไคบังไคบังไค ไหนไหนอีกสองตัวมา บังไคบังไคบังไค จงเยือกแข็งฮักกาโนะโทงาเมะ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับลูเคียอย่างข้า
เอาละครับนักเรียนทุกคนมาถึงภารกิจที่สองแล้วฮะ
ด่านที่ สอง ใครคือ Hollow ในด่านนี้ทุกคนจะเล่นผีถ้วยแก้วกัน โดยจะมีหนึ่งคนในกลุ่มแอบแฝงเป็น Hollow อยู่และไม่มีใครรู้ ที่สำคัญในเกมนี้คนที่มีอาวุธจะได้เปรียบ วิธีการเล่นทุกคนจะเล่นผีถ้วยแก้วกัน โดยการเอานิ้วแตะที่แก้ว และคนที่เป็น Hollow จะต้องคอยแอบดันแก้วแบบเนียนๆไม่ให้ใครรู้ ในด่านนี้นักเรียนทุกคนจะต้องพูดคุยและคอยสังเกตว่าใครเป็นคนดันแก้ว หากคุยกันแล้วสงสัยว่าใครคือ Hollow คนที่มีอาวุธจะสามารถขอฟัน Hollow ได้ทันที ซึ่งถ้าฟันแล้ว Hollow หาอาวุธมาได้ในด่านที่หนึ่งเหมือนกัน ก็จะใช้อาวุธป้องกันตัวเองได้หนึ่งครั้งและไม่ตาย แต่หากไม่มีใครขอฟัน เมื่อคุยกันครบหนึ่งนาที อาจารย์ก็จะปิดตาและให้โหวตว่าใครคือ Hollow ซึ่งถ้าโหวตถูกตัวแต่ Hollow มีอาวุธก็จะใช้อาวุธป้องกันตัวเองได้หนึ่งครั้งเช่นกัน แต่ถ้าไม่มีคนที่โดนโหวตจะต้องตายและเปิดเผยตัวตน โดยนักเรียนจะต้องหา Hollow ให้เจอภายในสองตา ถ้าหาไม่เจอ Hollow จะเป็นฝ่ายชนะ
ขอให้นักเรียนทุกคนเอานิ้ววางไว้ที่แก้ว
โอ้ยนิ้วไอ้ที่
ในนี้จะมี Hollow หนึ่งคนนะฮะดูให้ดีแล้วเราสังเกตว่านิ้วใครดันไปคนนั้นคือ Hollow ถ้าพร้อมแล้ว Hollow เข้าไปในแก้วเลย เริ่ม
ถ้า Hollow จริงเข้าไปหอหีบแสดงว่าไอ้มาร์ค
ชัดเจน
กดเบาๆ
มาแบบไม่ลังเลเลย
มันชัดมาก เข้ามามันผีพามไป
นิ้วเส้นเลือดขึ้นแล้วนะเบาๆหน่อย
ฮอลโลเดินนิดนึงขยับไปซ้ายนิดนึง
มันจะเร่งหน่อยสิ
เอาซะหน่อย
เอาซะหน่อย
เน่
ไม่ใช่เท่นะ
เท่น้ำหนักเป็นมือแน่ดิ
ใช่ไม่ใช่โค้ด
ลองลองพูดคุยกันว่าคิดว่าใครอะไรยังไง
ถ้า Hollow มีอยู่
เอาหุ้ยเอาเอาเอาแค่พูดก็มาเลย
ให้ไปทางซ้ายซ้ายนั่นของใครซ้ายนั่นของ
อันนี้ขวานะ
อิชิดะ
อิชิดะนายเหรอ
เจ้าพมนุษย์
นิ้วหกนิ้วหก
มันลื่น
นิ้วห้ามหลุด
ฮอลโล่ทำงานดิจะรู้เป็นใคร
เฮ้ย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 
ถ้าฮอลโล่มีตัวตนจริงไปที่นอนหนู
นอนหนู
หมดเวลาครับ
หมดเวลาแล้ว
อิชิดะเริ่มพูดครับว่าสงสัยใคร
นายเก๊กเหมือนกันนะ
หมดเวลาครับมา
อิชิดะทำไมนายไม่พูด
อิโนเอะฮะ
คือหนู
มัวแต่เก๊ก
สงสัยอิจิโกะ
เฮ้ยอิจิโกะ
อิจิโกะ
อะไรนะ
อิจิโกะใครคนไหน
นี่คนนี้อิจิโกะ เพื่อนเราอ่ะ
เหมือนกันเลย มองหาอยู่
หนูต้องใส่อิจิโกะหนูต้องใส่อิจิโกะ
หนูต้องใส่อิจิโกะ
เฮ้ยอิจิโกะ
ทำไมถึงสงสัยผมครับคุณอินุเอะ
เพราะตอนแรกที่คุณบอกว่าถ้าสงสัย
เขาชื่ออะไรนะ
อิจิโกะ
อินุเอะมีปัญหาอะไรครับ
อิจิโกะ
อิจิโกะ
ว่า
อะไร
ตอนแรกที่อิจิโกะ
หมดเวลา
ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
อินุเอะหมดเวลาแล้วครับแต่เก็บไว้ในใจเรามีสิทธิ์โหวตฮะลูเคียคุณสงสัยใครครับ
ข้างงมากเมื่อกี้ข้ารู้สึกเหมือนมีสองฝั่งดันพลังกัน ข้าเลยไม่แน่ใจว่า Hollow มีกี่ตัว
โหวตระบุได้ไหมครับว่าใคร
อิชิดะ and อิจิโกะ
เฮ้ย
ข้ารู้สึกเขาสู้กันเขาเขา
ท่านไหนอิชิดะ
โอ้อิชิดะ ไงอิชิดะ
ข้ารู้สึกตอนแรกข้าสงสัยอิจิโกะแต่สักพักแก้วถอยหลังข้าก็เลยงง
ฟังแล้วเก็บไปคิดดูว่าจริงไหมฮะต่อไปอี
อิจิโกะ
อิจิโกะ
ผมมาสงสัยลูเคีย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เพราะลูเคียสงสัยผม
เพราะลูเคียคือคนรักของผมครับ
เฮ้ย
เพราะลูเคียคือคนรักของผมครับ
เฮ้ย
สงสัยว่าอะไรถ้าสงสัยว่าอะไรเหรอ
คือลูเคียเนี่ยผมมองว่าเขาโทษอิจิโกะกับอิชิดะเกิน
เขาหาเรื่องคุยกับเราหรือเปล่าครับ
เขาอาจจะพิศวาสเราหรือเปล่า
เฮ้ยเขาพิศวาสกัน
โอ้ยโตโตไม่ยิ่งมากเลย
ซาโด
สารเด
ต่อไปขอเชิญคุณโชเล่ฮะ
ซาโด
อร่อย
ชอบชอบอร่อย
ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ข้าชื่อซาโดแข็งอาคอกา เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเวลาอาจารย์ข้าสงสัยอิชิดะเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าเขาเจ้ามีท่าทางที่แบบสุขุมและท่านเหมือนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่เขาบอกให้กูแอคแบบนี้
ไม่รู้คิดอะไรอยู่แน่ๆ
ส่วนตัวแล้ว
อิชิดะเป็นพอ
มาเดี๋ยวเราจะมาขอกา เดี๋ยวเราจะมาหลับตาแล้วโหวตกันนะครับว่าเราสงสัยใครทุกคนหลับตาครับ โหวตครับ โอเคทุกคนลืมตาฮะ วันนี้มีคนตายฮะ
ชัดเจน
เจ้าพวกมนุษย์เป็นใครไม่ได้หรอกข้าเนี่ยไม่ใช่แน่นอนเพราะข้าคือควีนซี่
อิชิดะตายฮะ
เสียใจด้วยเพื่อน
เพราะคุณไม่มีอาวุธและคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ต้องตายไปในวันนี้
อุ้ยบริสุทธิ์เหรอ
ชัดเจน
เจ้าพวกมนุษย์ ข้าคือควีนซี่ ข้าขอฟังอีกรอบนึง
คุณตายครับ นั่งเงียบๆและเจียมเจียมไว้
อ่า
นักเรียนทุกคนครับถ้ารอบนี้ยังหาโฮโลไม่เจอผู้บริสุทธิ์จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนะฮะขอเชิญโฮโลเข้าไปในแก้วครับ
ไม่ใช่
เจ้าคือควีนซี่
มา
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮอลโล
ข้าว่าลูเคียคือฮอลโล
ไม่ใช่ฮอลโล
ข้ารับแรงดันวิญญาณได้
ถ้าใช่ไปที่สระไอไม้ม้วน
อุ้ย
ชัดเจนวิญญาณแรงมาก
ข้าว่าข้าเอื้อมไม่ถึง
ฮะวิญญาณแรงมาก
อาจารย์ครับผมขอฟันนะผมมั่นใจแล้วใครคือฮอลโล
คุณมั่นใจเหรอ
มั่นใจครับ
คุณนั่นแหละฮอลโล
ขอให้ทุกคนหลับตา
เอาเลยนะซันเกสึ อังไค
โอเคฮะ ทุกคนลืมตาได้ครับวันนี้ไม่มีใครตาย
ข่าวดี
ไม่เพราะมันมีอาวุธทุกคน
ฮะ
ขอให้นักเรียนทุกคนวางนิ้วลงมาที่แก้วครับ ขอเชิญฮอลโลเข้าไปในแก้ว เริ่มได้
พอแล้ว จะเป็นดิซี่ไง
ข้าว่าอิจิโกะนั่นแหละคือฮอลโลเพราะเมื่อกี้ฟันมั่วเพื่อป้องกันตัว
ไม่ลูเคียใส่ร้ายข้าสัมผัสสัมผัสได้ว่าลูเคียคือฮอลโล
จริง คนที่ขยับได้มีแค่ฮอลโลเท่านั้น
อ๋อก็อิ
ขอฟัน
แต่ฮอลโลมันฟันไม่ได้แน่จริงก็ฟันข้าดิข้าลูเคียสงสัยข้าฟันข้าดิ
แต่ข้าเชื่อลูเคีย
ซาโดตอนนี้ข้าหมดสิทธิ์แล้วซาโดซาโดช่วยข้าลูเคียเถอะ
เจ้าอย่ามาเฉย
แกปัญญาอ่อน อิโน่เอ๋ได้ยินไหม
ฟันมันอิจิโกะ
มีประโยชน์ไม่มีอาวุธยังจะมานั้น ตอนนี้มีความหวังแค่ซาโดะห้าซาโดะฆ่าลูเคียจบเกมเชื่อเถอะ
ข้าอยากต่อยแล้ว
อ่าต่อยอาจารย์
ได้ที่นั่นครับซาโด
ได้เลย
ทุกคนหลับตา
ข้าขอต่อยอาจารย์
ต่อยเลยไอหัวส้มอ่ะ
แขนขวาแห่งยักษ์ร้ายซ้ายแห่งจอมมารแกต่อยให้ยับ
ซาโดะคุณเลือกใครคุณไปต่อยคนนั้น
ได้ครับอาจารย์
โอ้ย ข้าว่าเขาตายแล้วแหละ
ขอเชิญคุณไปนั่งที่ครับ
ข้าขจัดไปแล้วอาจารย์
ขอเชิญทุกคนลืมตาครับ วันนี้ มีคนตายครับ ดูจากวิกที่เป๋ไปนั้นคุณน่าจะรู้ อิโนอุเอะ เธอสารภาพไปว่าเธอเป็นไหม
ไม่ได้เป็น
ทำไมเธอร้องไห้
เจ็บหัว ไอ้ซาโดะ กูบอกให้มึงต่อยไอ้หัวส้ม
ข้าอยากต่อยแล้ว
อ่า
ต่อยเลยไอ้หัวส้มต่อยเลยไอ้หัวส้ม
ก็หัวส้ม
ไม่ใช่กู
ถ้าจะตอบไม่เคลียร์ถ้าอิโนเอะ ข้าต่อยเต็มกำลังมือของข้าเลย
เป็นผู้บริสุทธิ์ที่เสียชีวิตไปแล้วและในภารกิจนี้ฮะฮอลโลเป็นฝ่ายชนะ
เฮ้ย
ดีใจได้แล้วอิจิโกะ
ทำไม
เป็นฮอลโลดีใจดิ
ลูกเกียร์เป็น
ไหน
ไม่มี
อะไร
อะไรไม่มี
ออกมาอิจิโกะเจ้าหยาบคาย
มันไม่มีอะไรแล้วมึงดูดิ
มันไม่มีข้าเชื่อแล้ว
เฉลยสักที
ก็ได้วะ
เฉลยสักที
อ้าว
เฮ้ย
ข้าคือฮอลโล
เห็นไหมซาโดะลูเคียเป็นเห็นไหม
ข้าขอโทษข้า
แต่ก็ดีแล้ว
นักเรียนทุกคนฮะ
ครับ
ในการทำข้อสอบวิชาไล่ผีครั้งนี้ครับฮอลโลเป็นฝ่ายชนะไปฮะ คนที่สอบผ่านคือลูเคียเป็นฝ่ายชนะไปครับ
ข้าได้เกรดสี่
ข้าขอปฏิเสธเฮ้ย
ข้าจะบอกให้ว่าคนที่แพ้มีบทลงโทษ
เฮ้ย
สำหรับผู้สอบตก
อิโนเอะซวยแล้ว
คือจะต้องนอนที่สตูที่มีฮอลโลจริงหนึ่งคืน
เฮ้ย
สองคนนี้จะได้คะแนนเยอะกว่าเพราะสองคนนี้มีอาวุธ
ถ้างั้นคนที่ตายคนแรกหรือเปล่านะ
หรือทั้งสองคนเลยดีนะอาจารย์
เจ้าของมนุษย์ ข้าคือควีนซี่
แล้วแต่อาจารย์เลย
งั้นพวกเจ้าสองคนตามอาจารย์มา
โอ้โหบอกเลยครับห้องนี้ มึงเลิกเก่งได้แล้ว
ฉันขอปฏิเสธ
มึงปฏิเสธไม่ได้ครับวันนี้มึงต้องอยู่ที่นี่ครับกับห้องที่มีฮอลโลจริงวันนี้ทีมงานผมเตรียมที่นอนแล้วมานี่มานี่ไม่ต้องอาบน้ำไม่นะไม่ต้องล้างหน้าไม่นี่นี่เพราะผมนอนคู่กันตรงนี้เลย
นอนไม่ได้หรอก
ตรงนี้จุดที่ยิมนอนแต่ก่อนนอนเร็วอิชิดะ กับอินุเอะนอนโชคดี ไปทีมงานตั้งกล้อง time-lapse ไว้เลยนอนนอน
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
ท็อปมึงนิ่งๆนี่มึงหาอะไรทำก็ได้ไป
ว่า
กูรำคาญมึงเนี่ยมึงหาอะไรทำไปปะ
ก็ได้
ทำอะไร
เล่นเกม
เฮ้ยมัน ไอ้การ์ตูนที่กูดูตอนเด็กด้วย
Bleach ไง
Bleach อะไร
Bleach Eternal Soul
อ้าวเขาทำเป็นเกมเหรอ
ใช่ติดมากเลย
ติดเกมเหรอ
ใช่ติดอยู่ใน Soul Society เนี่ยออกไม่ได้สักที
ชื่อเกมอะไรนะ
Bleach Eternal Soul
เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบคลิปล่า Hollow ของพวกเราบ้างหรือเปล่า ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปโหลดมาเลยค่ะนี่ Bleach Eternal Soul ค่ะทุกคนสนุกมากดูดิ เล่นไม่หยุดเลยทุกคนคือตั้งแต่ขึ้นมาบอกว่าจะถ่ายจะถ่ายก็นี่จะเล่นก่อน
อะอะไรนะอ๋อ
ปิดคลิป
อ๋อเหรออุ้ยไม่ได้ไม่ได้ติดเท่าไหร่อ่ะเนี่ยครับอย่าลืมครับไปโหลดนะครับมีทั้ง iOS และ Android ครับผมนะบอกเลยว่าผมก็ไม่ติดเท่าไหร่หรอก
ฮานุ
อ๋อผมบอกเลยไม่ติดหรอกคือแบบตัวละครทั้งเรื่องเนี้ยมาหมดเลยทุกคนคือใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้บลิชเทพมรณะเนี่ยบอกเลยครับต้องเล่นเกม Bleach Eternal Soul ครับเพราะว่าเขาขนตัวละครมากมายมาหมดเลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับเอฟเฟกต์แอนิเมชันนี่อลังการงานสร้างมากที่สำคัญเล่นง่ายด้วยครับผมนะไม่ยุ่งยาก อะไร ครับไปโหลดผมไม่ติดหรอก
ใช่ค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ ไปโหลดกันเลยค่ะ Bleach Eternal Soul เปิดให้โหลดแล้ววันนี้ค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิ ขนาดให้มาพูดปิดคลิปเนี่ย ดู
ทับทิมเงียบก่อนดิตั้งใจเล่นอยู่
เอ้า